ตอนนี้จะทำการเข้าไปใน747 400 ตู้คาโก้
ไม่มี รถต้องเปิดบ้านนี่ห้องไหน กูไม่ใช่แล้วอ่ะ ไหนอ่ะ
ต้องถามเขาขึ้นเท่าไหร่
เฮ้ย อันนี้อะไรวะ เนี่ย อะไรเนี่ย เอาไว้ได้ปะ นี่ต้นอะไรวะ ไม่ใช่วะ มันไหนวะ ไอ้เหี้ยประตูอะ ด้านหลังนะมีปะ
ไม่มี ตัน
ตันเหรอ
เป็นที่เก็บของอย่างเดียว ไม่มีทางเข้าดีวะ แล้วในหนังมันลงมาได้ยังไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ กูไม่ใช่คนสร้างหนัง แต่ตอนนี้ในคาโก้ร้อนมาก
มันต้องมีทางเข้าไหนใช่ไหม โอ้หายใจไม่ออกมันอึดอัด มันขึ้นได้แล้ว ขึ้นอะไรขึ้นไปข้างบนแล้ว มึงรู้มึงวันนั้นมึงได้มาปะ
เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ไปไงเนี่ย
นี่เหรอ เหี้ย
ไหนวะ
อ๋อ หยกอย่างนี้มึงว่ามีที่เปิดหยก
กว้างมากขึ้นมาเลยเนี่ย
กูบอกมึงแล้วตรงนี้เปิดได้
ก็มันรู้ไงมันเคยขึ้นมาทีนึงไง
ไม่เคยหยกไม่เคย
ไอ้ ต้อมไง
ก็บอกแล้วว่าทำบันไดไว้ทำไม
กูเห็น
เปิดเลยครับ
เปิดไม่ได้ ไอ้ตอนมันเห็นมันเปิดไม่ได้
เออ ดันไป
ขอขึ้นหน่อย
โง่ตั้งนานกูบอกมึงแล้วต้น
นี่ขึ้นมาแล้วปัด
เฮ้ยเร็ว คุณรู้สึกไงครับคุณเอ ที่จะขึ้นข้างบนนี้
เฉยๆครับ
ร้อนไหมครับ
ร้อนมากครับ
ผมร้อนครับ
ถึงจะร้อนแต่เราก็ไม่ได้แข่ง
อันนี้คือพี่ปัดรุ่นพี่ใหญ่ของเรา กำลังทำการขึ้
โอ้โหเยี่ยมมืดปึ๊บเลย
นมาข้างบนในการทุลักทุเล
แล้วมึงก็ไปอยู่มุมนู้นก่อนให้กูขึ้นก่อนตรงนี้
ไงไอ้ต้นแม่งเถียงเป็นไง